สวัสดีครับพบกับรายการรวมช่องหรรษานะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Pokemon Black 2 นะครับ ตอนนี้ผมชนะ ตอนนั้นเหรอครับ ผมชนะยิม ไฟฟ้ามาแล้วนะครับ ยิมที่ 4 นะครับ ตอนนี้ผมต้องต่อสู้กับแก๊งพลาสมาครับ ต่อไปเราจะมุ่งไปยิมธาตุดินเลยครับ ใช่หรือเปล่าครับ ต่อไปยิมธาตุดินแล้วครับ เอาละครับ เดินทางต่อครับ แก๊งพลาสมามันดักรอตีผมอยู่เนี่ยครับ อย่าลืมครับ เวลาจะเดินออกไปข้างนอกหรือจะไปไหนมาไหนนะครับ ออกนอกบ้านเนี่ยครับ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ และอย่าลืม พก เจลล้างมือไปด้วยครับ เพื่อจะ ฆ่า เชื้อโรคหรือไวรัสโคโรนาต่างๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่ใส่หน้ากากอนามัยหรือไม่พกเจลไปเดี๋ยวครับ รับรองติดโคโรนามาแน่นอนครับ เพราะว่า เราไม่สามารถรู้ได้ใช่ไหมครับว่า ใครที่เป็นโควิดบ้างครับ เพราะว่ามันจะไม่แสดงอาการนะครับ เอาละครับมาเล่นต่อครับ เริ่มสู้ได้มา โอ้โห เอาละครับถ้าคุณล้ม โอ้โหถ้าคุณล้มครับ โอ้ สเปอร์แฟกโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว อย่าเพิ่งคุณล้ม โอ้ สวยละ สวยละสวยละสวยละ สวยละ งานงอกแล้ว โอ้โห ใช้อาร์มเชนเนอร์ นี่เด้อ นี่สองทีสามทีเป็นไงล่ะเดี่ยงเลยไหม โอ้โหใช้ไปดูฮกกูด้วย แข็งแกร่งมาก น้อยน้อยน้อย ไม่ใช้ลำแสงปอปวนเดี๋ยวมันก่อกวนเราเนาะ ลำแสงประหลาดหน่อยเนี่ยมาเลยคราวนี้เป็น double battle มาเลย มา fight กันเลย ตอนนี้ใกล้จะเช้าแล้วนะครับเหลืออีก28 นาทีครับ พอดีถ้าถึงตอนเช้าเมื่อไหร่เนี่ยครับ พอดีเลี้ยวรู้ผมเนี่ยครับจะวิวัฒนาการเป็นลูคาริโอนะครับ ส่งเจ้าบูมาครับ ใช้เฮสคาครับ โอ้ ใช้เฮคแลนครับนี่ ไม่สนใจพลังป้องกันครับถือว่าพอดีอยู่ครับ แต่ว่าถ้าขึ้นหลีกสูงไปสูงมาเนี่ยครับผมว่าอาจจะใช้ท่านี้ไม่ค่อยได้ผลแล้วนะครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับตอนนี้เรา ทำให้แก๊งพลาสมาเนี่ยครับถอย กลับได้แล้วนะครับ เอาแล้วครับตามผมครับผมต้องไปต่อครับ ไปเมืองนั้นต่อครับ อ้าวเจอกับเบลครับ พอดีเบลจะบอกอะไรแนะนำเราครับโอ้ได้ PM5 ครับ เสียใจครับเพราะว่าผมไม่มีโปเกมอนบินครับ มาครับ โอ้ยดาวครับ เอาละครับ จะให้เราไปพุ่งหญ้าครับ เพื่อเจอกับโปเกมอนพิเศษครับ เอาแล้วครับ บางทีอาจจะเป็นโปเกมอนหายากก็ได้นะครับหรือหาง่ายก็ได้นะครับ อันนี้ตอนนี้ผมเจอ จีราบี้ครับ มาสู้กันจีราบี้ ได้เลยจ้าเอ้ยไม่ใช่แต่นี้เพศผู้นี่นะ ได้เลย มันต้องแบนๆแบบนี้ ใช้ท่าวิสโก้โอสปีสตาร์ สวยละโอ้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 ยยยใจเย็น มาดิบัฟดิ โอ้ได้จริงบัฟอู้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 สาดดาว คุณลุง มาสาดดาวมาเลยมาสาดดาวมาเลย สาดดาวมาเลยนี่เป็นไงล่ะเรียบร้อยไม่จับแหละ เป็นไงล่ะ ฮะ หายซ่าแล้วใช่ไหม โอ้โห เจอกับเทรนเนอร์เยอะมากเลยครับ อุ้ยหนาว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 พอดีผมออกมาเล่นเกมข้างนอกนะครับ หนาวมากเลยครับตอนนี้ครับ เอาแล้วครับ ไปแล้วนะครับ อ้าวสู้กับเทรนเนอร์ครับเริ่มได้ครับ มาสู้กัน ได้เลยจ้ามา โซครับผมโซเบกุโลโกครับแต่ผมจะ ไม่ใช้เบกุโลโกสู้ครับ เปลี่ยนตัวครับเป็นเจ้าบูครับ จ้าจ้าจ้า โอ้เปลี่ยน ability โอ้โห น้อยไม่ได้ผลหรอกนะ เฮดคลาสนี่นะ เรียบร้อยครับ โอ้โห มาครับตัวอะไรครับ ส่งรถครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ได้คลาสเบอร์รี่ครับเบอร์รี่อะไรครับ จำไม่ได้แล้วครับเพราะว่าผมอ่านอังกฤษไม่ออกครับ โอ้ ตัวนี้ครับ EPPD ครับ เจอ ใส่ท่าขุดหลุมใส่จิราบี้ครับ ส่วนเดลพอนัท ก็ใช้สดาวครับ โอ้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 สาดาวสาดาว โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นสาดาวไปเลย ไปเลยไปเลย โอ้ระเบิดพุ่งชนเหรอ ไม่ได้กินหรอก อ้าว เดี๋ยวพอรถใช้ท่าอุ้มมือแมวเอ้ยไม่ใช่ อันนี้พูดไม่ชัดอีกแล้วครับผมว่าโอ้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  อุ้มมือแมวอ้าว เรียบร้อยครับ เอ้ยไม่โดนครับดีนะ ดีอย่างเลยไหม ดังนั้นผมจะจับดาร์ดครับ ดังนั้นจะจับแล้วนะครับ ไปเลยเอาตราบอล เรียบร้อยครับ ติดอ๋อไม่ติดครับ โอ้ ดื้อใช่ไหม ที่จริงไม่อยากทำร้ายเลยนะ มา อุ้มมือแมว นี่เนี่ย เรียบร้อยโอ้โห ท่าเบามาก โอ้นี่แหละโดนท่านี้ผมไป เป็นไงล่ะหายเดี้ยงเลยไหม ฮะ ฉันขอจับละไปเลยโปเกมอน โอ้ไม่ได้เลยเหรอ ไม่ได้จะดื้อขนาดนี้โอ้เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง โอ้เหลือหนึ่ง คราวนี้ต้องจับให้ได้อย่าดื้อนะ ดื้อเสร็จแน่ 2 3ติด ได้แล้วครับรัดดาร์ทครับ เอาละครับ เป็นท่าสุดยอดมากเลยครับ โอ้ยตาย พูดไม่ชัดเลยครับเมื่อกี้ครับ เอาละครับ เริ่มได้ครับ มาสู้กัน โอ้โห อีวีเดจ้า มาเราสู้คนเดียววะ โอ้ไลสกิลไม่ดีไม่มีผลไม่มีผล ไม่มีผลหรอกนี่แหละ เป็นไงล่ะหายซ่าเลยไหมหายซ่าเลยไหม โอ้ สวยแล้ว ส่งตัวอะไรมา โอ้โหเสร็จดีครับแบบนี้เสร็จดีครับสดาวเลย โอ้แอคเคอร์เตอร์อู้ เยี่ยมเลยครับ เอาละครับ จากนั้นผมวิวัฒนาการให้กับมาริลิวก่อนครับ เพราะว่าถ้าผมไม่รีบวิวัฒนาการเนี่ยครับเดี๋ยวจะไปสู้กับยาโคไม่ได้หรอกครับ เป็นยิมธาตุดีครับแบบยิมนั้นก็แกร่งเหมือนกันครับ ตอนนั้นจะมีอะไรครับอ้าว มีคนโทรมาครับ อ้าวมีผู้หญิงปริศนาโทรมาหาเราครับ ได้ให้โปรโมชั่นครับ ไปต่อครับ สู้ไหมไม่สู้เหรอ อันนี้ครับโอ้ยดาว อะไรเนี่ยครับ มาสู้กัน เริ่มได้ มาเลยจ้า โอ้โหส่งเจ้าตัวเมล็ดมาครับ มา เปลี่ยนตัว ใครจะไปสู้ได้ล่ะไปเลยเจ้าโบ เจ้าเจ้าเจ้า โอ้ ใช้ Head Class ไม่เลย เรียบร้อยครับ เจ้าบูเลเวล โอ้คิดว่าเพิ่มขึ้นครับ โอ้โห โอ้คอบีครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหเลเวล33แล้วครับ ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ครับ ไปต่อครับ โอ้โหครับมาครับ เริ่มได้ครับ มาสู้กันเพื่อนเยี่ยว โอ้โซ่สนุกสกิล มา เบียร์ตัวเป็น ตัวอะไรเนี่ยตัวนี้แล้วกันครับไปเลยเจ้าบู ช่วยมาลิลี่หน่อย โอ้สวัสเกอร์ขอบใจมากเพื่อน เดี๋ยวฉันจะตอบแทนให้สาสมไปเลย โอ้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  โอ้ โอ้โหว่าจะตอบแทน เฮ้ยเจ้าบูเอาเลย ได้มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นแล้วนี่เด้อ เป็นไงล่ะดอกเดียวจอด โอ้โหบอกแล้วอย่ามาแย้มกับเรา วิวัฒนาการหรือไม่ ไม่วิวัฒนาการ ช่วยไม่ได้ มา เฮ้ยพวกนักเลง เฮ้ยแน่จริงมาสู้กับฉันมาได้เลย มาไปลองกันเริ่มด้วย โอ้โหเป็นการ battle แบบโหดมากเลยครับ อันนี้เป็นการ battle ที battle เหรอ triple battle เหรอ หรือเปล่า ถ้างั้นผมใช้เดียวเผานะครับ จากการครับโอ้แอร์คัตเตอร์ครับ ฮะ ลืมเลย โซ เบสเมตัลครับ เบสเมตัลอีดีไมครับ โอ้ไว้การครับ เอ้ยใครตีมาดิครับ มาเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อ เอาย่อย่อย่อว่าเป็นสายย่อโอ้โห โอ้โหไม่โดนครับ ย่อเข้าไปย่อไปย่อย่อสายย่อ สายย่อ เวลาออกไปข้างนอกอย่าลืมใส่หน้ากากนะครับ เพราะว่าโควิด -19 ตอนนี้ระบาดแล้วนะครับ เอาละครับเริ่มต่อครับ สลัดครับพีชแล้ว อ้าวตีพีชแล้วครับ หาไม่โดนครับ อะไรล่ะ เอาลดความไม่ยอมเลยฮะ โอ้โห สลัดครับ ไปโดนครับไม่โดน โดนไป สลัดครับ โดนครับ สลัดครับ โอ้เอาควาเจ็ตครับไม่โดนครับ เรียบร้อยครับ ใช้บัสปีครับ โอ้โห ไม่โดนครับ เฮ้ยไม่โดนครับหลบ6ระดับครับไม่โดนครับ โดนที่พิษกัดตายไปเลยโอ้ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว ชิปอ่อนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ไม่ได้ผลเราเพื่อน ท่านี้ไม่ได้เป็นท่าโจมตีโบ โอ้โหชิปอ่อนแล้ว สอนแล้วสอนแล้วสอนแล้ว ใช้โคลนครับ โอ้อาเคครับโอ้โหนี่ครับ เรียบร้อยครับโอ้วิตีพีครับแต่เสียดายครับ โอ้เอเจนต์พาวเวอร์โดนโอ้ อุ้ย แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้วครับ เพิ่มยาครับ แย่แล้วครับโอ้โห เฮ้ยมันตีโดนครับประมาทไม่ได้เลยเธอ มาสลัด แต่ถ้าผมจะหมดก่อนดีครับ เรียบร้อยครับอือหือ แต่ไปก็สลัดครับ สลัดครับ ถ้าผมใกล้หมดแล้วเดี๋ยวครับอู้ พิการครับ ไม่ได้ผลครับ โอ้ นี่ครับ อ้าวเลียวรู้ level up แล้วครับ ส่วนบาริวก็ level up แล้วครับ โอ้ได้ท่า Helping Hand ครับ เอาท่าจักรจี้ออกครับ ท่าช่วยเหลือครับเผื่อเป็น double battle ครับ เอาแล้วครับเผื่อจะไม่ใช้ท่าเปลืองครับ โอ้ มาครับ อุ้ยโดนแล้ว อุ้ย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  อุ้ยเริ่มน่ากลัวแล้ว โคโรนครับเรียบร้อยครับ โอ้โห เอาเดี๋ยวเอาครับ โอ้โห ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วลูกพ่อ ตายแล้วตายแล้วเอ้ยเพิ่มยาเพิ่มยา เอเจพาวเวอร์เอ้ยโดน เฮ้ยมันเริ่มโดนแล้ว โคลน โอ้ เฮ้ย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 น่ากลัวแล้ว เอามิติพิษโอ้โห มา เดี๋ยวฉันสวนเองเคาน์เตอร์มาเลย โอ้พิการ อะไรครับเคาน์เตอร์ เฮ้ย ไปโจมตีใช่ไหม เดี๋ยวฉันลุยเอง โอ้ ไปเข้าเพื่อนนี่นะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้อง อ้าวเมโตเมตัลเลเวล ไม่ใช่ครับ วิวัฒนาการครับช่วยไม่ได้ครับ เอาละครับเดี๋ยวผมต้องไปรักษาก่อนครับ ก่อนจะไปเมืองต่อไปครับ โอ้โห โดนครั้งนี้ถือว่าหนักแล้วนะครับ ไปต่อครับ มาครับ ไปต่อครับ วิ่งไปเลย ขี่จักรยานดีกว่าเพื่อความรวดเร็ว ซิ่งไปเลยเพื่อน ตอน เวลาที่ผมไปโรงเรียนนี่ครับในปัจจุบันนี้ครับ ผมก็ขี่จักรยานไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ผมกล้าสาบานครับ เอาละครับ โอ้เชียร์ลีดเดอร์ครับมาครับ วันนี้จัดกีฬาสีได้สนุกมากเลยครับพอดีผมได้ไปดูพวก เหล่าเชียร์ลีดเดอร์นะครับ บาร์บีครับ ส่วนเดี๋ยวพอนัทก็สดาวไปครับ วันนี้เขาจัดกีฬาสีครับสนุกมากเลยครับ แล้วก็มีการประกาศรางวัลอะไรมากมายเลยครับ โอ้อังกอร์ ไม่สนอยู่แล้วนี่เนี่ย คุยตีไม่เข้าเลยเฮปปี้แฮร์สลาวไปเลยลูกพ่อ มาตบเลยสดาวทีเดียวให้ล่วงไปเลย เรียบร้อย อ้าวมาลีเลเวล18แล้วครับ วิวัฒนาการหรือไม่ อ้าววิวัฒนาการแล้วครับ เป็น มาลีครับ เรียบร้อยครับโอ้โห ในที่สุดก็วิวัฒนาการแล้วครับลูกพ่อ ความสามารถครับ การ ความสามารถมันครับคือการธาตุไฟและธาตุน้ำแข็งครับ ถือว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ เดี๋ยวผมต้องหาตัวบินให้ได้ครับ ตัวบินของผม จำได้ครับว่าจะมีน้ำฝนแถวนี้ครับถ้ามีน้ำฝนเดี๋ยวครับมันจะมีโปเกมอนออกมาครับ จะเป็นสุวรรณด้าครับ เป็นเป็ดขี้เหร่ครับ แล้วมันจะวิวัฒนาการเป็นหงส์ครับเอาช่างเถอะครับ มา เฮ้ย แก๊งอโคมาสมัยก่อนกับแก๊งอโคมาสมัยใหม่ครับเจอกันครับ เอาแล้วครับ อ้าวเฮ้ย ดีลัก ทักเขาทำไม โอ้โห แสดงว่าฉันต้องไปยิมต่อ เอาละ เฮ้ย ตรงนี้แหละครับเป็นตรงที่เรียนท่าครับใช่หรือเปล่าครับ เอาละครับเข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วนะครับ เรายังไม่มีโปเกมอนบินเลยครับ เอาแล้วครับ ไปต่อครับ จำได้ครับว่าเรียนท่าได้ครับนี่ครับ นี่ครับไปหาคุณลุงคนนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเรียนท่าได้ครับ ดูครับจะเป็นไฟพัน หรือจะเป็นไอพันหรือจะเป็นกันช็อตหรืออะไรก็ได้ครับ สุดยอดครับเรียนได้ครับ มีอะไรบ้างครับ โอ้โห จากนั้นไปต่อครับ ไปยิมครับ ไม่ครับโอ้เข้าใจแล้วครับก่อนที่จะไปยิมเราต้องไป หา นี่ครับ แก๊งพลาสมาครับ มาครับ มาสู้กันลูก ได้เลยพ่อดู ตอนนี้6 โมงเช้าแล้วครับ เรียวรู้น่าจะวิวัฒนาการเป็นลูคาริโอได้แล้วครับ ใช้วิธีขู่แล้ว มาดิครับ ไปเลย เจ้าบู วัดอัพด้วยโอ้โห แบบนี้ไม่ให้กินหรอก เรียบร้อยครับ เลเวล19แล้วครับ โอ้ต่อไปส่งตัวนี้ครับ แล้วก็ผมส่งเลี้ยวรู้ครับ มาเก็บเลเวลครับเพื่อวิวัฒนาการครับ โอ้สู้ไม่ได้ครับ ตอนนั้นผมส่ง เดลพาวนัสครับ เพราะว่าจะได้เปรียบกับพลังจิตครับ โอ้แอคเคอร์เตอร์ครับ อุ้ย ฮะคี โอ้โห เดี๋ยวพอนัดอ่อนบางมากหน่อยแน่ เจอฉันแน่งานนี้เฮดคลาส อู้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 หน่อยแน่ดิ เฮ้ยน้ำหนักมันคนละชั้นกันนะเพื่อน มาดิ มาดิครับ เอ้าวิวัฒนาการอีกแล้วครับโอ้ต้องเป็นเลเวล18ตัว มาถึงจะวิวัฒนาการอีกร่างหนึ่ง ใช่ เรียบร้อยครับ บาลีลีครับเป็น น็อกอังครับโอ้โห โอ้โซลาอาร์ครับ นี่ครับวิธีได้โซโลอาร์ครับถ้าใครอยากได้โซโลอาร์เนี่ยครับให้มาเอากับ คุณลุงคนนี้ครับ ลุงชั่วครับ เอาแล้วครับ เอาไม่ได้ครับเพราะว่าเต็มครับ จากนั้นรักษาโปเกมอนครับ ต่อไปเราต้องไปโปเกมอนทัวร์นาเมนต์ครับ มาครับ เอาไปไม่ได้ครับ เพราะอะไรเนาะ ยังไม่เอาโซลาร์อาร์คเหรอหรือยังไง เขาไม่ได้ยิมได้แล้วนะครับ เอาละครับเราจะเริ่มสู้ยิมแล้วครับ เราจะเริ่มสู้ยิมแล้วนะครับ ถ้างั้นปิดคลิปเลยนะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เราจะเริ่ม ต่อสู้กับยิม ประเภทดินแล้วครับในคลิปหน้านะครับตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย